จุกระสวัสดีแมวบองปน กลุ่มกลุ่มคะแนนบาทสวัสดีพี่น้องเพจ Facebook YouTube ด้วยนะครับ เกิดอุบัติเหตุอีกแล้วนะครับ นี่แหกโค้งนะครับ แต่รถเอาขึ้นไปแล้วนะครับ นี่นะครับ นู่น คนไข้ เอาไปโรงพยาบาลแล้วนะครับส่งโรงพยาบาลแล้ว ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ลงมานี่เลยนะครับ นู่น ก็ระวังกันด้วยนะครับ นี่แหกโค้งนะครับ มา จากตรงนี้นะครับ มานี่ น้องๆเขายกไว้ บนถนนแล้วนะครับ นี่ ลงไปนู่นเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูสภาพรถกัน คนขับมีเจ็บตรงไหนไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าส่งโรงพยาบาลแล้วนะครับ น่าจะคว่ำแต่เทเลอร์มันนะครับนี่ อืม ดินเต็มเลยนะครับ ถลอกหมดเลย นี่ น่าจะคว่ำหมดเลยนะครับเทเลอร์ ตัวรถ มีแต่ดินเลยนะครับ มีอะไร โอ้ดินเข้าไปเต็มเลยนะครับ น่าจะมุดไปเลย ไม่เป็นไรนะครับ คนขับน่าจะเจ็บ อยู่นะครับ เดี๋ยวไปสตาร์ทเครื่องดูนะครับเดี๋ยวจะเอากลับบ้านแล้วนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ดูแล้วเมื่อกี้เล็บไม่ขาดนะครับ มาน่าจะมาแรงพอสมควรนะครับ ไหนจะเอากลับบ้านแล้วนะครับ ก็ ระวังกันด้วยนะครับ นี่รถไถเดินตามเรา เนี่ยครับ มันจะเป็นโค้งนะครับ ตรงนี้ น่าจะแหกโค้งมาเลยนะครับ ถลายลงนี่เลยนะครับ เอาคลิปนี้ก็มา การสั้นๆแค่นี้นะครับ ก็ได้แต่เตือนนะครับ ว่ารถไถเดินตามเรานี่ไม่มีความปลอดภัย ไม่มีระบบ safety อะไรเลยนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ